Nice Slash สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ FallDY เช่นเคยครับและวันนี้นะครับบังเอิญนะครับว่าผมเนี่ยได้ไปเล่น rank มาก่อนหน้านี้แล้วได้เล่น ห้า อี วี นั่นเองสำหรับใครที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่หรือไม่ได้เล่นนานนะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ทราบเพราะเกมไม่ได้บอกนะมันบอกช่วงที่เป็นอีเวนต์เข้ามาและหลังจากนั้นก็ไม่ได้บอกนะครับนั่นก็คือถ้าเราเล่น อี วี ห้า ตัวพร้อมกับเพื่อนนะครับผมแบบไม่ซ้ำกันนะมันซ้ำกันไม่ได้ด้วยแหละเอาจริงๆจะได้รับ buff พิเศษนั่นเองอ่ะจะมี อี วี ตัวไหนและจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ใช้โค้ด FallDY มีส่วนลดด้วยนะครับ อันดับแรกเลยครับก็คือนิมเฟียครับก็เป็น attacker หนึ่งใน อี วี ที่เรียกว่ามาเป็นตัวแรกเลยนะและยังเก่งอยู่นั่นเองครับเรียกว่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะ อี วี ห้า ตัวเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยโผล่ทุกตัวและเป็นตัวเลือกแรกๆแทบทุกตัวเลยครับ เรียกว่า อี วี คือสุดยอด Pokemon แห่งการแข่งขันก็ว่าได้ครับผมและ อี วี ตัวที่สองก็คือเอฟี่นั่นเองครับและผมบอกเลยนะครับเอฟี่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในการแข่งขัน World Championship Series ครับทั้งโซน เอ็น เอ และ อี ยู เลยครับผมเรียกว่าขายดิบขายดีเป็น Attacker อี วี ที่เก่งที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้ครับและ อี วี ตัวที่สามนั่นก็คือกราเซียครับสำหรับกราเซียเนี่ยบอกตามตรงเลยครับว่าเป็นหนึ่งใน อี วี สาย Attacker ที่โดน buff nerf บ่อยที่สุดแล้วนะครับ <laughs> แต่ก็ยังเก่งนะถามว่าเก่งไหมเก่งครับใน patch ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งโดน nerf มาแต่ในการแข่งขันก็ยังมีคนหยิบมาเล่นนั่นเองครับนับว่าเป็นหนึ่งใน Attacker อี วี ที่เก่งมากๆเลยครับผมและไปต่อกับ Speedster อี วี ครับหรือก็คือลีเฟียนั่นเองครับผมสำหรับลีเฟียนะครับก็เป็นหนึ่งใน อี วี ที่สามารถรีด damage ได้รวดเร็วสมกับคำว่า Speedster และความสามารถในการที่จะ last object ได้อย่างแม่นยำด้วยนั่นเองครับเลยทำให้ตัวลีเฟียเนี่ย อันนี้อาจจะเห็นไม่บ่อยเท่าตัวอื่นนะเหตุผลก็คือโดนแบนครับในโซน เอ็น เอ อี ยู เนี่ยคือโดนแบนยับยับยับเลยครับโอ้โหเรียกว่าถ้านับ Pokemon ที่โดนแบนบ่อยที่สุดเนี่ยลีเฟียเนี่ยผมเชื่อว่าติด top ห้าแน่นอนครับผมและ Defender อี วี ตัวสุดท้ายครับ อี วี ตัวที่ห้านั่นก็คือ Blacky นั่นเองครับสำหรับ Blacky เนี่ยท่าของมันนะตัวของมันเนี่ยเป็น Defender ก็จริงแต่เป็น Defender ที่น่ากลัว มากๆครับท่าของแบ็กกี้อย่างท่ามีลุกหรือว่าเป็นท่าจ้องเขม็งนะในภาษาไทยอ่ะจะสามารถจับคู่ต่อสู้ได้สามวินาทีแล้วคู่ต่อสู้จะออกจากวงที่โดนจับไม่ได้ครับเป็นท่าธรรมดาที่ cooldown แปดเก้าวินะแต่บอกเลยว่าความสามารถของมันเนี่ยเหนือกว่า Unite บางตัวอย่างเมทากรอสซะอีกอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆครับสำหรับ อี วี แบล็กกี้สมแล้วที่เป็นลูกรักของเกม Pokemon Unite ก็ว่าได้ครับและเมื่อนำ อี วี ห้า ตัวนี้มาเล่นด้วยกันจะได้รับ buff พิเศษเพิ่ม status ในทุกด้านนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เยอะก็อาจจะไม่เยอะจริงๆครับแต่มันก็เป็น buff ของเกมนี้และมันก็เคยเป็น meta อยู่ช่วงหนึ่งเลยและเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับผมว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับ combo ห้า อี วี ครับสุดยอดห้า อี วี ใน rank พันเจ็ด เจออะไรครับเนี่ย สวยแล้วล่ะคุณอิง เจอพลังห้า อี วี สิครับ ไป let's go แล้วเราได้แบ็กกี้เลี้ยนเลนด้วยแล้วแบ็กกี้ยอมใส่แชร์ให้ด้วย สุดยอดโคตร โหถ้าเล่นแรงแล้วเจอแบบนี้ทุกเกมนะโหใคร หืมอยากอยากเล่นเกมแม่งทุกวันอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 เด้อเจ็บเด้อเจ็บเด้อ อ่าโอ้โหรู้อย่างเรื่องอะดิงี้ อุ้ย สุดยอด รอเวลหกก่อนรอเวลหกให้เราแบบเราเก่งเลย Illusion ช้าไปหน่อยครับ ทำดีละเมื่อกี้ทำดีละแต่ช้าไปนิดเดียว หุยสวยดิดังดิ โอ้โหเลเวลหกพอดี อืม เออว่ะ tier list ผมน่าจะใส่กาเซียไว้ tier S ด้วยนี่หว่าผมทำไมผมไม่ใส่กาเซียวะ กาเซียเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรใส่ของ Attacker เลยครับ เออผมใส่ผมใส่ไว้ โหโดนกดอะ เนี่ยแหละคือความความของกาเซียความกาเซีย ผมใช้ว่าคำว่าความกาเซียแล้วกันแม่งความกาเซียแท้ๆเลยเนี่ย โหแล้วแบบเป็น combo ห้าวีด้วยไง อุ้ยพลาดว่ะ sorry sorry แบ็กกี้ sorry โดนตบหลังว่ะ my bad my bad sorry อุ้ย ต้องต้อง say hello YouTube รอแล้วล่ะจริง ช็อตไหนที่ทุกคนคิดว่าเป็นไฮไลท์พิมพ์ hello YouTube รอเลยเคปะเคปะ <laughs> โอ้โหโคตรเก่ง ห้าวีคือโคตรเก่งโอ้โหแล้วแป้นพังด้วย แป้นพังแบบนี้แป้นใหญ่อะดิ โอ้โหแล้วใหญ่เลยทีเนี้ย อือหือยิงยับ แล้วคือ damage มันเวอร์มากเพราะว่ามันเป็นตีห้าวุยไง เคดังหลบ damage โอ้โหบ้าบอคอแตก เฮ้ยชิบหาย วิลำสวยจัด วิอิงลำสวยจัดเลยคุณอิง โหลำสวยมากอ่ะ <laughs> โอ้ยพลาดว่ะ sorry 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 my bad เลย อือหือ อือหือพลังของห้าบุย สุดยอด คือทีมก็ดี ตัวละครก็ดี โอ้โห แล้วดันเลจิเอเลคิ timing นี้อันตรายมากนะ timing เนี้ย เพราะว่ามันเป็น timing ที่ใช้ Unite ได้ครับ เนี่ยมันเป็น timing Unite ได้ มันคือจังหวะสามสามศูนย์ซึ่งแบบเราใช้ได้ โอ้ ลำสวยอีกแล้ว เข้าแป้นแต่ดังไม่ได้อ่ะ เสียดาย เออลำสวยจริงคุณนิ้งลำสวยจริง โอเค หูยหมดทีมว่ะ อื้อหือ จริงๆเราเลี้ยงได้ครับ เลี้ยงไว้ไม่เล่นได้เมื่อกี้ โอ้โหสุดยอดทีมโคตรดี จบละอันนี้ เอฟี่โคตรแบก เรียบร้อย โหเอฟี่สิบสี่น็อกอะ แต่ไฟนี้เอฟี่ดีจริงครับผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ประเด็นคือคุณแยมจะรีเลือดไม่ค่อยขึ้นด้วยเพราะผมใส่ตัดฮิวมา อืมนี่แหละความกาเซียครับ ความกาเซียคือล็อกเป้าแล้วรู้เรื่องเลยอ่ะ อีวีห้าได้ buff ไอ้นี่ครับ buff ทุกอย่างเลย แต่ว่าผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้เหมือนกันแต่ buff status ทุกด้านเลยครับ อุ้ยโดนทุกอย่างเลย สวยเลยโอเคน่าจะจบละ เก่งจริงนะ อี วี ห้า จี จี ครับ อีวีอีกสามตัวมีเดี๋ยวก็มาผมเชื่อว่ามานะมาแน่นอน Thunder Showers Booster ใช่ไหมมาผมเชื่อว่ามาครับแค่ต้องรอเวลามาแน่นอน <laughs> พลังของห้าวีอ่ะ แล้วคือแบบ damage เรามันตัวรีด damage แต่ผมยืนไม่ดีขนาดนั้น ใช่ damage มันล้นมากจริงๆครับห้า อี วี มันค่อนข้างจะได้ buff เวอร์มากก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมห้า อี วี นะเอาตามตรงครับมันอาจจะไม่ได้เป็น meta ที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ top tier หรืออะไรอะไรแบบนี้นะแต่ห้า อี วี นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกเล่นที่น่ารักของเกม Pokemon Unite นั่นเองครับสำหรับใครที่เล่นกับเพื่อนนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเออแบบหาคอนเทนต์ใหม่ๆหาอะไรเล่นสนุกสนุกเนี่ยห้า อี วี ก็ถือว่าตอบโจทย์และอย่าลืมนะครับ อี วี ทั้งห้าตัวถือว่าเป็นตัวเลือกที่ได้รับความสนใจจากนักแข่งในการแข่งขันระดับ World Championship Series ในปัจจุบันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะนานๆทีจะได้เห็นเกม ห้า อี วี ก็อยากจะเอามาแชร์นะครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยกดติดตามรับชมไว้ได้เลยครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุน FallDY นะสามารถสมัคร Membership มาได้เลยครับผมก็มีสติกเกอร์ให้ใช้ตอน live stream ด้วยนะและสามารถมารับชม live stream FallDY ได้นะครับช่วงเย็นประมาณหกโมงอ่ะแล้วเจอกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ